สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ
ปิวลมมิสแกรนด์บึงกาฬ
และอีฟมิสแกรนด์พะเยา วันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ดีใจมากๆเลยที่ตอนนี้เรามาถึงเชียงใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางทีมพี่จอร์จพี่เบพลอยนะคะที่ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นมากๆเลย
อืม
ก็พูดง่ายๆเชียงใหม่เป็นเอาจริงๆอีฟมาเชียงใหม่บ่อยแล้วเพราะว่าอีฟมาประกวดพะเยาแน่นอนอีฟก็อยู่เหนือ ถึงแม้ว่า
ค่ะ
รากฐานของเราจะเป็นคนขอนแก่นทั้งสองคนเลย
อ่า เป็นคนขอนแก่นจ้า คนอีสานทั้งสองคนเลย
แมนค่ะ แมนเลยเป็นคนขอนแก่นทั้งสองคนเลยแต่ว่าเฮาไปอยู่เชียงรายแล้วนี่ก็เลยมาเชียงใหม่บ่อยๆก็บอกเลยว่าเชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่แบบว่า
อืม อ่า
อยากมาอยู่เอาว่าง่ายๆ
อ่า
อยากมาอยู่เลย
ค่อนข้างที่จะบรรยากาศดีแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีฝุ่นเนาะพี่อีฟเนาะ
ใช่ทุกคนหนูบอกเลยนะ ช่วงที่ไม่มีฝุ่นเชียงใหม่สวยมาก
อืม
สถานที่บันเทิง
อื ม
การท่องเที่ยววัดคือดีมากๆ คือพูดง่ายๆ คือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยากสนับสนุนให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆ
ค่ะอืม
เพราะมันดีจริง ๆ แล้วก็มีหลายมีหลากหลายอย่างที่แบบเราก็ยังไม่เห็นแล้ววันวัน่นี้ที่เราได้มาเป็นมิสแกรนด์เนาะ
ใช อ่า
เราได้มาถึงที่เชียงใหม่แล้ว พร้อมทำกิจกรรมไหมน้องปิว
พร้อมค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกของปิวค่ะพี่อีฟที่ได้มาภาคเหนือ
อ่า
อ่าหรือว่าเป็นจังหวัดประเดิมจังหวัดแรกก็เป็นจังหวัดที่ถือว่าปังสุดๆเลย
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของภาคเหนือเลยก็ว่าได้
อ่า อืม
เออ เป็นยังไงเห็นเชียงใหม่ครั้งแรก
ก็ถือว่าถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะถ้าไม่มีถ้าไม่มีหมอกเนาะแต่ว่าเราก็ต้องต้องได้ออกไปก่อนออกไปเรียนรู้ว่าวัฒนธรรมของเขามีอะไรบ้างสถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นอาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะพี่อีฟเนาะ
เออ ใช
ใช่
ก็คือพรุ่งพรุ่งนี้เราก็จะได้เริ่มออกไป
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราก็อาจจะได้ไปสักการะวัดไหนหรือเปล่า อุบอิบไว้ดีกว่า
อ่ะไม่บอก
รอดู
ไม่บอกดีกว่า
รอดู เพราะว่าบอกได้เลยว่าเชียงใหม่ก็ถือเป็นสถานที่ที่วัดค่อนข้างเยอะ และวัดสวยประติมากรรมต่างๆของของภาคเหนือเนี่ยนี่อีฟชอบตรงอย่างหนึ่งคือประติมากรรมแบบมันสวยมันรายละเอียดเขามีความคิดมาแล้วเขาคิดมาแล้วว่ามันต้องเป็นยังไงมันสวยมากๆถ้างั้นพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะคะทุกคน
ก็คือจากที่อ่าไป search มาค่อนข้างที่จะมีความหมายทุกอย่าง
ถูกต้อง
อ่า
คือเขาคิดมาแล้วมี story เนาะ
ใช่
แล้วก็นี่ก็คือแบบว่าเป็นเป็นครั้งแรกของการมากดแกนทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมที่แบบว่าเจ้าภาพเป็นภาคเหนือ
อ่ะถามว่าดีใจไหมดีใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆถือว่าวันเนี้ยอ่ะรู้สึกเซอร์ไพรส์จากคุณแพรพลอยมิสแกรนด์เชียงใหม่เลย
เอ อ
คือต้อนรับพวกเราอย่างดีมากม่วนๆ joy
นั่งเสลี่ยงอะแก เขาจะเอาโหเขาได้ซีนนะเนี่ย
ๆอ่ะแล้วเราล่ะเราก็ได้ซีนนะ
ซีนใหญ่จะ เพราะว่า
ซีนซีนซีนฟ้อน
ซีนตลกนิดนึง
ซีนฟ้อนซีนลำอ่า
แต่ซีนอาจจะตลกนิดนึง
ต้องรอดูนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันวันแรก
วันแรก
เพราะว่าเราอยู่ที่เชียงใหม่กี่วันคะพี่
โอ้โห อยู่ถึงวันที่สิบเก้าเลยก็ประมาณ
อ๋อ
โอ้ยเกือบ
เกือบอาทิตย์
อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆเลยใช่
เจ็ดแปดวัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนมากๆก็คือวันที่สิบสาม
อ่ะ
วันปีใหม่ไทยไงน้องปิวโอ้โห
อ่ะสิบสามมีอะไรคะ
สิบสามวันอะไรวันอะไรส่งอะไรกัน
วันสงกรานต์ค่ะ
แล้วคิดดูนะทุกคนสงกรานต์ขนาดนี้นางงามทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะแต่งตัวกันเวอร์แค่ไหนอ่ะ
บอกเลยว่าบึงกาฬขออุบอิบไปก่อนแล้วพะเยาล่ะคะ
อุ๊ย ไม่พูดดีกว่า
อ่า ก็คือมีเซอร์เซอร์ไพรส์ทั้งสองนะคะ ต้อง
ต้อง
รอชมและรอติดตามพวกเราด้วย
ใช่ค่ะ พวกหนูก็อยู่ถึงวันที่ สิบเก้า เลยนะคะ บอกได้เลยว่าจัดใหญ่จัดเต็ม อ่าเพราะเดี๋ยวเราจะ โอเคได้
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
เอา
ว้าว
ความปังของเพจ
โอ้ เอาสุดยอดค่ะ
แนะนำตัวก่อนพี่สาว
สวัสดีค่ะ ไอซ์กัญญาพักแสงแก้วมิสแกรนด์บุรีรัมย์เจ้าอ่า
อ่า รับบทเป็นนางสัมภาษณ์เลยแล้วกันพี่ไอรู้สึกยังไงกับการมาเชียงใหม่ครั้งนี้
ใช่
เคยมาเชียงใหม่หรือยังพูดก่อน
มารอบที่หกแล้ว
เป็นยังไงครั้งนี้
มาเชียงใหม่บ่อยกว่าไปบุรีรัมย์อีกนะ เอาจริงๆ
มาครั้งนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไง
มาครั้งนี้รู้สึกแบบดีใจมาก เหมือนเหมือนกลับบ้านปะโฮมาบ่อย ใช่แบบม่วนจอยจริง
เออ
แล้วก็คือเนี่ยมาเรารู้สึกว่าเราชอบเชียงใหม่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราลงสนามบินมาเรารู้เลยว่าที่นี่คือเชียงใหม่
ถูกต้อง
เพราะว่าเขามีดนตรี
อ่า
ใช่ ใช่เขามีดนตรีต้อนรับด้วยนะทุกคนที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ แล้วก็พอได้เข้ามาเนี่ยพอออกจากเชียงใหม่เออออกไม่ใช่ออกจากเชียงใหม่จะรีบออกไปไหนเพิ่งมาถึงอ่ะพอออกจากสนามบินเนี่ยเราออกมาแบบเห็นแบบบรรยากาศเนาะของชาวเชียงใหม่เนี่ยแบบมีมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบดู
ออกจากกรุงเทพ
slow life แต่น่าอยู่ด้วย
นี่ทุกคน
ใช่
หนูจะบอกเลยว่าภาคเหนือต่างกับกรุงเทพอย่างหนึ่งที่ไม่มีภาคไหนทำเหมือนที่นี่ได้คือ
เออ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรมันดูแบบว่ามันดูสบาย
ใช
มันดูสง่บคือตัว
ดูเรียวด้วยเนาะดูเรียว
คือตัวอีฟเองก็อยู่เชียงรายมาใช่ไหมคะสี่ปีที่ไปเรียนอีฟใช้ชีวิตแบบว่าเงียบๆสนุกคือมันเป็น
อืม
feel แบบว่ามันเงียบมันสงบสุขแต่เราเราอยู่แล้วมันอบอุ่นคือหนูพอหนูเรียนจบอ่ะหนูยังคิดเลยว่าเราไม่ได้อยู่ภาคเหนือแล้วถ้าเรากลับไปอยู่บ้านมันจะเป็นยังไงเพราะว่ากรุงเทพยิ่งหาไม่ได้แน่นอนกับบรรยากาศแบบนี้
ใช่ อืม ใช
ใช่
ถูกต้อ่งเลย
เออ
ว้าแน่นอนค่ะ
ได้ค่ะสาวนินจา
สานินจา
สาวนินจานินจาฮัตโตริ
อ่ะถือเลยถือเลย
อ่ะน้องพี่ไฮก่อนเนาะ
อ่ะ
โอเคค่ะใช่ก็จะบอกว่าการที่มาเชียงใหม่บ่อยๆเนี่ยคือมันถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าเราแบบว่าได้เก็บแบบว่า
อืม
sightseeing ได้เยอะขึ้นเนาะเคยมาเพราะว่าเป็นเด็กท่องเที่ยวไง
เอาเหมือนกันเลย
ใช่เป็นเด็กท่องเที่ยวเราได้เที่ยวเยอะเราก็จะต้องมาเก็บเส้นทางภาคเหนือด้วยก็เลยมีโอกาสมาเชียงใหม่บ่อยมากๆและที่สำคัญนะสิ่งที่รักในเชียงใหม่คือแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มค่ะ
อ่าต้องลองิ
มันอร่อยจร ง
มันคือที่สุดและข้าว
ต้องลองใช่ไหม
เย็น
ซอยนี่แบบว้าว
เย็นนี้จะมีไหมเนี่ย
โอ้ยเย็นนี้จะมีไหมคะ
ที่นี่ด้วยค่ะ
เอา
ว้า
เชียงใหม่ขาวมาก
อะมาอะอืมอื
ก็ข่าวจริงก็ยอมรับ
ม แหมช็อตเลยนะ <laughs> มาเจออย่างนี้ช็อตเลยนะเออถ้าใครแบบว่าอยากมาหาพวกเราก็แคบหมูน้ำพริกหนุ่มได้เลยนะคะ
ช็อตเลยแกก็ช็อตแรงเกิน กันได้
ได้เลยพร้อมมากเดี๋ยวหนูเตรียมท้องไว้
หรือทุกคนจะเอาขันโตกมาทั้งพานก็ได
ใช่ ใช่แบบขันโตกแกงโอ้โหแบบโอ้ยใช่แกงฮังเล
้ แกงฮังเลคืออีฟชอบมากเลยนะคะทุกคน
อ่าเลิศมากเลย
ต้องลองต้องลอง
นะก็ฝากทุกคนนะคะติดตามพวกเรานะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่อ๋อมแอมพังงากันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
มิสแกรนด์จังหวัดอะไรเอ่ยมาค่ะ
ออมแอมณัฐกนกสิทธิรัตน์มิสแกรนด์พังงา ค่ะวันนี้นะคะก็มาที่เชียงใหม่นะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าออมแอมเนี่ยมาเที่ยวเชียงใหม่ทุกๆปีอยู่แล้วซึ่งเป็นจังหวัดที่แบบชื่นชอบส่วนตัวเพราะว่าผู้คนที่นี่แบบน่ารักนะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะธรรมชาติก็สวยแล้วก็ราคาที่พักต่างๆก็ไม่แพงใช่อาหารก็อร่อยมากๆวันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบเราก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาเล่นน้ำที่เชียงใหม่ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะไม่ได้เล่นหลายปีแล้วเนาะ
เขาบอกว่าทุกปีก่อนจะโควิดเชียงใหม่สงกรานต์เขาบึ้มบึ้มขนาดไหนอะปีนี้แหละค่ะมิสแกรนด์มาเยือนเจอกันหน่อย
อืม เออ อ่า
ใช่เลย
บอกเลยว่าร้อนอยู่แล้วก็ร้อนเข้าไปอีกค่ะ
ก็คือแบบอย่ามาเล่นกับไฟกับมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบ
อย่ามา
เออมา
สาม
เล่นกับไฟ
เล่นกับไฟเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อารมณ์จะ
เออเดี๋ยวตอนนี้ก็สิ
ได้ได้
เดี๋ยวลม
ว้าขอบคุณนะคะขอบคุณมากมากค่ะบอกเลยว่าวันที่สิบสามอ่ะมีเซอร์ไพรส์จากพวกเรามิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเรื่องหน้าผม
เออ หน้า และการเล่นน้ำที่จริงจังของสาว
เออ ดูซิว่าสาว
สเต็ปต่าง
อ่า
เออ
ดูซิว่าสาวมิสแกรนด์อ่ะจะเล่นน้ำแบบไหนก็คือเล่นแบบสับแบบใหม่
หา
เล่นแบบไม่เกรงใจ
แบบไหนอ่ะ
เล่นสงกรานต์มันมีเล่นแบบสับแบบใหม่ด้วยเหรอ
ใคร ต้องรอดู
รอดูปิวลมดีกว่าว่าเล่นแบบสับแบบใหม่เป็นไงขอโทษพี่ไอ
ต้องรอดูนะคะว่าการที่เล่นน้ำสงกรานต์แบบแบบสับแบบใหม่ฉบับชาวแกนเป็นยังไง
เออก็คือสับไปเล่นไป
สับเนื้อสับผักไปเรื่อยขายขำละขายขำไปเรื่อยพี่ไอทุกคนห้ามขำนะคะวันนี้เรามาขายสวยค่ะ
หรอ
อ่าอ่า
เออ
อ่าอ่า
โอเคงั้นก็ให้ทุกให้พวกเราเนี่ยฝากช่องทางการติดตามดีกว่าเนาะ
อ่า โอเคเนาะ
โอเคแล้วแบบมีเพื่อนๆเข้ามาดูอ่ะ
อ่า
บิวลมก่อนเลย
สำหรับปิโลมิสแกรนด์เมืองกาญนะคะช่องทาง Facebook ก็ P L E W L O M นะคะ Y A P O D อ่าจำไม่ได้
เออบอกไปก่อนบอกไปก่อนคนดู
P O S I I ค่ะส่วน ไอ จี นะคะ P L X W W L X M ค่ะแล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งช่องทาง TikTok นะคะก็จะเป็นปิโลมิสแกรนด์บึงกาฬสองพันยี่สิบสามค่ะ
เอออ่ะพี่ออมแอมเลย
ต่อไปไปของ พี่ออมแอมเลย
ๆค่ะออมแอมก็ออมแอม a ศูนย์ m a m นะคะ ไอ จี นะคะ Facebook นะคะก็ณัฐกนกสิทธิรัตน์ค่ะภาษาไทยแล้วก็ TikTok ก็ชื่อเดียวกับ ไอ จี เลยค่ะ
อ่าไปที่
ก็อีฟนะคะ ไอ จี กับ TikTok ชื่อเดียวกันนะคะ E V E underscore O N R A R A T ส่วน Facebook นะคะ O N R A R A T B U E S I E W ทุกช่องทางนะคะ อีฟปักด้อมไว้แล้วอย่าลืมเข้าด้อมกันเยอะๆนะคะจะได้มาเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเยาด้วยกันนะคะ
<coughs>
เบี่ยงให้ก่อน
แทงเก่งมากเลย
เดี๋ยวมันแทงเข้าไปอยู่หลัง
สำหรับไอนะคะขออนุญาตแนะนำเป็นช่องทาง TikTok ก่อนละกันเนาะ TikTok นะคะ channel ของไอก็คือ Ice กัญญาค่ะ I C E K A N Y A สอง สาม underscore ค่ะ ส่วน ไอ จี นะคะ Ice กัญญาสองสามเหมือนกันค่ะ อันนี้ไม่มี underscore อ่าแล้วก็ตัว Facebook นะคะ กัญญาพักแสงแก้วค่ะ ตัวนี้สามารถสะกดตรงตัวได้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฝากติดตามเอ็นดูพวกเราทั้งสี่คนเยอะๆนะคะ
อ่ะขอจบด้วยประโยคนี้
อ่ะ มา
มา ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จบ
เนี่ยก็คือ spoil ท่าเต้นสงกรานต์แล้วนะเนี่ย spoil ท่าเต้นสงกรานต์ละ
เนี่ยมันตำเพื่อนเนี่ย
เออมันอะไรคือตำอ่ะ
ถ่ายสวยๆแล้วก็ถ่ายให้คุ้ม โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากมากนะคะ
เดี๋ยวจะไปอัพโหลดละลงทยอยลงให้
ได้เลย
ใครยังไม่ถ่ายเดี๋ยว
หนูมั้ง
คนละสามภาพ
มาหนูมั้ง
น้ำเงินหิวข้าวไหมอ่ะ
ดูเป็นสาวน่ารัก ตามนะคะ ใส่แว่นแป๊บใส่ใส่แว่นแป๊บ มาค่ะ
โอ้พี่แพรพลอย พี่ พี่บาสพี่แพรพลอยหาพี่บาสไม่เจอ
ต้องไปนอนแล้วแหละ
ขอบคุณค่ะ อะไรนี่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เราก็มา ผมจะไปทัวร์เชียงใหม่ โอเคจบคลิปนะ ลงคลิป